โทรติดอยู่ลุงเอ้ย แต่ว่ามันมีอะไรเขามารับสาย เขามาส่งนะบ่ของตู้นะ บ่เห็นมา มาค่ำอันนี้เจ้าเนาะ คือกาย คือกาย <laughs> ช่างอันเพิ่นว่า โอ้ย ฟ้าวแล้วค่ำเลยเพิ่นว่า อ้าว กายแล้วซะว่า ไปแล้ว <laughs> ครับ ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลสายลุยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาพบพ้อสาวนวลมื้อนี้ครับ อยู่เฮือนอยู่ซานแล้วพี่น้องเอ้ย หลังจากมาแต่ซื้อไม้กันสั่นเนาะ โดย ก็มื้อนี้ก็ทางสาวนวลก็สิอัปเดตหรือว่ารีวิวหลังคาให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย ทางช่างเพิ่นก็ได้เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งไปชมกันว่าหลังคาครัวของทางสาวนวลสิสวยงามส่ำใดพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นเนาะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ทางสาวนวลเด้อพี่น้องเอ้ย พอมีกำลังใจสู้ต่อเนาะ เบิ่งคลิปทางสาวนวลแล้วก็อย่าข้ามโฆษณา โดย จั่งใดเนาะ ไปเบิ่งไปชมพี่น้องเอ้ย ว่ายังขาดเหลือหยังแน่ เดี๋ยวทางสาวนวลก็สิเว้าไปตามหน้าของงานของช่างเพิ่นเฮ็ดเลยเนาะพี่น้องเนาะ โดย เนาะ หลังเคาะหลังคาแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ก็คือสิยังเหลือก็คือก่อแอวแล้วก็เทคานเพิ่มเติมขึ้นไปอีกเนาะ หลังจากนั้นก็ทางสาวนวลก็สิได้เอาดินเอาดอนเข้าพี่น้องเอ้ย ฟังเบิ่งราคาดินดอนก่อนเนาะ ปกติก็หลังหนึ่ง 200,000 พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเพิ่นมาจกขายเนาะ แต่ปีนี้บ่ฮู้ราคาพี่น้องเอ้ย ก็สิบ่เกินประมาณ 250,000 หรือว่า 200,000 เต็มนี่แหละเนาะ อาจสิบ่ขึ้นราคาก็มีพี่น้องเอ้ย ก็บ่แน่บ่นอนเนาะ ถ้าว่าเฮาเว้าไปแล้วมันก็สิผิดพลาดพี่น้องเอ้ย ต้องถามรายละเอียดจากผู้เพิ่นจกดินขายพุ้นละ เพิ่นมาถามทางสาวนวลอยู่มื้อวานนี้ก็เนาะ แต่ว่าบ่ได้ให้คำตอบเพิ่นพี่น้องเอ้ย ยังบ่ฮู้ว่าสูงว่าต่ำเนาะ เพราะว่าทางช่างเพิ่นยังบ่ได้ก่อแอว แล้วก็ยังบ่ได้เทคานพี่น้องเอ้ย ต้องเบิ่งมุมก่อน ลำดับก่อนเนาะ สูงต่ำส่ำใด หลังจากเทคานแล้วก็จะค่อยเอาดินเข้าต่อพี่น้องเอ้ย เบิ่งสถานการณ์ไปเรื่อยๆ เนาะ เฮ็ดเป็ดลมหั้นนี่เนาะ ทางประตูก็ได้ ก็สิเปลี่ยนทางนี้ให้อีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย งามแล้ว หลังคงหลังคากันเนาะ ออกมางามพ่อพี่น้องเอ้ย สมบูรณ์แบบแล้วเนาะ เนาะ พอดีมุมพ่อพี่น้องเอ้ย ซื้อถ่านนำตู้ค่าย ซื้อถ่านจุพ่อพี่น้องเอ้ย นำประตูเราอยู่แถวใกล้เนี่ยเนาะ เฮือนก็แตกเบิดพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ หอมเสาเนาะ ต้องได้ทุบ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 แล้วค่อยอันน่ะโบกปูนใหม่พี่น้องเอ้ย บ่เป็นตาเอาเนาะ โทรมหลาย ประตูนั่นก็บ่มีประตูได้พ่อพี่น้องเอ้ย ตัวนั้นน่ะ เอาใส่ไม้อัดเอาซื่อๆเนาะ บ่มีแต่ละ เฮิงเติบแล้วพ่อพี่น้อง ปกติก็มีอยู่ บัดนี้มันเละเนาะ มันดุดลงไปแล้วมันออก ก็เลยบ่ได้สั่งให้เลยพ่อพี่น้องเอ้ย ก็พอดีเนาะ ทางสาวนวลก็สิเจาะทางนี้เป็นประตูใหญ่เลยพ่อพี่น้องเอ้ย หนึ่งประตูใหญ่เนาะ สองประตูข้างนอกแม่นออกทางนี้เนาะ เป็นเฮือนครัวพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิเป็นประตูห้องเยี่ยม ประตูห้องเยี่ยมทางนี้เนาะ ทางนี้ก็สิได้ทุบใส่ประตูห้องเยี่ยม แล้วก็มุมนี้บ่ใส่เนาะ มุมนี้สิใส่ช่องแก้วพี่น้องเอ้ย มุมนี้ใส่ประตูเนาะ มุมนี้ใส่ประตู ห้องนี้ แล้วก็ห้องนี้ก็ใส่ประตูห้องเยี่ยมคือกันพ่อพี่น้องเอ้ย เนาะ ນາງກວັກ ສະບາຍດີລະ. ເອົາ ມາຫຍັງນະ? ເປັນຫຍັງນະ? ເຕະຫຍັງນະ? ຫຶ? ສະບາຍດີ FC ເດີ. ບໍ່ໃສ່ເກີບເລີຍ. ປະຕູລາວຫາງກຳລັງຊິໃສ່ແປ້ນລົມ ຫຼືວ່າຊ່ອງລົມເນາະ. ເປັນໄງນ້ອງກວັກ? ດັງຄົງດັງຄາ. ຫຶ?
ໃຊ້ໄດ້
ໃຊ້ໄດ້. ງາມບໍ່? ງາມຢູ່ ມີແຕ່ງາມນ້ອງກວັກ. ອັນນີ້ເກີຍເຮືອນໃຫຍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມຸມນີ້ຍັງບໍ່ມີເນາະ. ສ່ຳນັ້ນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຶ?
ເກີບມັນແຕກ.
ເປັນຫຍັງຈຶ່ງຕີນນະ?
ເຕະອັນ
ເຕະ ເຕະຫຍັງ? ກ້ອນດິນ.
ເຕະ
ດິນຫຍັງ? ດິນບລັອກ.
ເຕະດິນບລັອກ. ເກີບມັນແປ.
ເກີບແປ ແປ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  ເກີບຄີບຫັ້ນບໍ່? ໂອ້ ໄປເຮັດແນວໃດຈຶ່ງເຕະດິນບລັອກບາດ ເຫື່ອແຕກເຫື່ອແຕກ. ໄປ ໄປຫາຫືດຫາຢາໃສ່.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ ໄປແລ້ວ. ອັນນີ້ມຸມດັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ມຸມທາງດັງເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນມາສົ່ງໄມ້ແລ້ວເນາະ ໄມ້ແປ້ນ ໄມ້ເທຄານ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ພໍເນາະ ຫ້າເສັ້ນ ຫຼືວ່າຫ້າແຜ່ນຫັ້ນແຫຼະ. ຄືກາຍ ຄືກາຍ. <laughs> ຊ່າງອັນເພິ່ນວ່າ ໂອ້ຍ ຟ້າວແລ້ວຄ່ຳເລີຍເພິ່ນວ່າ ອ້າວ ກາຍແລ້ວຊະວ່າ ໄປແລ້ວ. <laughs> ບໍ່ຈັກເນາະ ບໍ່ຈັກໄດ້ ຊຸມເຈົ້າບໍ່ເຄີຍເຂົ້າມາ. ຖືວ່າເຄື່ອງຫຼາຍເຕີບຊະເນາະ ເຂົ້າໄປສົ່ງໃນບ້ານນະ. ໂອ້
ສະແດງວ່າສ້າງສາໄມ້ຢູ່ເນາະ.
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ.
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ. โดย พี่น้องเอ้ย พอดีเลยทางอันช่างเพิ่นกะฟ้าวเมือแน่เนาะ ทางประตูก็ได้ค่ำมืดได้ ถ้าเอาไม้ห้าแผ่น กำเพิ่นมาส่งพอดีพี่น้องเอ้ย โดยเนาะ ไปยังปูนบาดนี่ ปูนก็จักสิพอได้บ่เนาะ เทคาน อาจสิพอเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสูบปูนแดงนี่มีสี่ศอก ปูนเขียวมีสามเนาะ ไม้แป้นเพิ่มเติมเข้ามาอีก แล้วแน่นอนพี่น้องเอ้ย โดย ให้ทางประตูเพิ่นเฮ็ดต่ออีกพี่น้องเอ้ย อีกบ่โดนเพิ่นกะสิแล้วเนาะ โอเค พ่อพี่น้องเนาะ บัดนี้กะอยู่เฮือนอยู่ซานพ่อพี่น้องเอ้ย เบิ่งทางช่างเพิ่นเทคานเฮือนมื้อนี้เนาะ เฮือนครัวพ่อพี่น้องเอ้ย เคาะหลังคาแล้วแล้วเนาะ เรียบร้อยแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย สมบูรณ์แล้วก็มาต่อกันที่คานบาดนี้เนาะ ก็คือเรียบร้อยพ่อพี่น้องเอ้ย ป้า ยังบ่มาเด้อเนาะ สั่งไม้แป้นนี่ก็ได้ ซื้อไม้แป้นมาเทคานอีกเพิ่มเติมพ่อพี่น้องเอ้ย ห้าแผ่นเนาะ แต่ยังเจ้าของร้านซื้อไม้เพิ่นก็ยังบ่มาพ่อพี่น้องเอ้ย ยังบ่เห็นปานนี้ ก็สนวนสิให้เบิ่งหมากน้ำหรือว่าหมากผักพี่น้องเอ้ย โอ้โต หมากใหญ่เบ้อเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เป็นหมากแล้วเนาะ โอ้ ใบงามงามใบเพิ่น
ปูนแดง ปูนแดง
ปูนลาว ปูนลาวเฮาเบิดนี่แหละ
ลาว คนลาวแหละ
มีบ่มีดอกไทยนะ
ลาวเวียด ลาว
ไทยบ่ได้จำหน่าย
ไป แป้นบ่มาเลยเนาะ
พี่น้องเอ้ย โทรหาไม้แป้นเนาะ เพราะว่าทางร้านเพิ่นสิมาส่งห้าแผ่นพี่น้องเอ้ย แต่ก็ยังบ่เห็นเพิ่นมาเนาะ โทรหาติดอยู่ แต่ว่าบ่มีผู้รับสาย โทรติดอยู่ลุงเอ้ย แต่ว่ามันนี่ไดเขามารับสาย เขามาส่งนะบ่ของตู้นะ บ่เห็นมา มาค่ำอันนี้เจ้าเนาะ อ่ะ หมูตุ้ยอยากกินห้ามแดงกว่าเลย โอ้ เกลือแม่ละ
เกลือเนาะ
แม่น เกลือแม่ละ
เกลือ
ก็
ได้อยู่
เลย
น้ำเกลือแหละ
เกลือเลย โอ้ อยากกินหยังซะ ใหญ่เลย อ้วนเลย ตัวแม่บัดตุ้ย ตัวเทิกบัดยาวๆ จ่อยๆ โอ้ย หมูกะ
ตาย
นางกวักมักแท้ได้กับหมู ขายบ่กวัก ขายบ่ อันนี้ ถ้าเลี้ยงหยังก็บ่ได้อยากขายได้ บ่ได้อยากให้ออกจากเฮือน
โอ้
<laughs> มักคือหยังนี่ หยอกเพิ่น สิเลี้ยงเอาไว้ลูกกะจั่งแนวใด ตัวผู้ก็คือเป็นหมันบ่ ลมหนาวแล้วมื้อนี้ ลมวอยๆ อ่ะ พี่น้องเอ้ย ทางประตูเกาะหรือว่าเทคานหั้นแหละเนาะ ถ้าเอาไม้แป้นพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ยังสองคนมาเฮ็ดเนาะ ซอยกันเนาะ เทเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วก็ ขันห้องอยู่ไสจะเว้า เว้าเบิดมื้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย จ่มอยากได้ห้อง เพิ่นยังบ่ได้ไปฮอดไส เพิ่นหั้นก็ก่อแอวเทคานซื่อๆ <laughs> ต้องได้จ้างก่ออีก จั่งขันห้อง <laughs> โอ้ย ก็เคย พี่น้องเอ้ย จั่งใดคลิปนี้ก็ทางสาวนวลก็สิได้ขอจบคลิปก่อนเนาะ ให้ทางช่างเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อ ก็คือเทคานพ่อพี่น้องเอ้ย เสร็จเทคานแล้วก็เรียบร้อยเนาะ ถ้ายังแต่เอาดินเอาดอนเข้า แล้วก็จั่งว่ามูลค่ากันต่ออีกเนาะ เรื่องก่อ เรื่องฉาบ เรื่องเทพื้นพ่อพี่น้องเอ้ย เฉพาะงบจ้างช่างเนาะ ก็คือจบประมาณนี้พ่อพี่น้องเอ้ย มีแต่เทคานเนาะ ก่อแอวเทคาน หลังคา แล้วก็เรียบร้อยพ่อพี่น้องเอ้ย <sighs> เนาะ จั่งใดคลิปนี้เนาะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุขคนเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ทางสาวนวลเด้อเนาะ เพื่อมีกำลังใจสู้ต่อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีนางกวัก โดย